ง ผู้ดูยืนนั่งพลังเนืองแน่น ขอกราบแฟนๆทุกท่าน แล้วเรา อวยพร ให้กับเจ้าภาพท่านจงได้รับ ความรวย การงานสดใส ไปได้สวยมีคนชูช่วย เหนือชั้น ให้ทรัพย์สมบูรณ์จงพูนสมบัติ ฐานะ อำนาจ ยืนนาน
อย่าเพิ่งไปไหนครับ รอตรงนี้อีกสักครู่
ได้ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว ผมมีปัญหา อยู่หนึ่งข้อ คือว่ามีในกอกับในกริ่ง เขาปั่นจักรยาน ตรงดินแต่ไม่รู้ว่าไป ที่ไหน ถ้าหากในกอ ดีดกระดิ่ง แล้วในกริ่ง ดีดอะไร
ให้เขาไปเลือกกันเอาเองก็ดีแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับกับสวัสดีถึงทางผู้ชมชาวอะไรนะแม่ อ๋อ หนูส่งหัวใจไปหาแม่แล้ว เป็นไงวันนี้ หนูคนดูเยอะขนาดนี้แม่ภูมิใจไหม ขอบคุณนะครับแม่ช่วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่
คุณ
ครับ
ช่วยฮะ
พี่แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่แป้น
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่ช่วยค่ะ
นะฮะ
คุณแม่ลูกแป้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แม่แป้นนะแม่ส้มแป้นนะฮะ
และก่อนเปิดฉากทำการแสดงนะคะ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีเจ้าภาพท่านนี้ ขอเสียงตบมือให้กับเจ้าภาพ คุณหน่องค่ะที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะด้านด้านหน้าเวทียกมือหน่อยนะคะนั่นคือเจ้าภาพรับรางวัล
อ่า
ขอเสียงตบมือให้กับเจ้าภาพอีกครั้งค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เจ้าภาพครับออกกันสองคนนะฮะเจ้าภาพ
แล้วก็ที่จะลืมเสียไม่ได้
เจ้าภาพ
พี่แขกค่ะพี่แขกพี่แขกคือลูกชายของคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณขอเสียงตบมือให้กับพี่แขกสักครั้งหนึ่งค่ะ
คนสองคน อ่า
ขอบคุณมากนะคะที่เรียกใช้ผลงานการแสดงนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทางคณะเจ้าภาพและก็ผู้ร่วมจัดหานะครับผมในงานวันนี้ทุกท่านก็ได้ทราบไปแล้วว่าใครเป็นใครนะครับถึงเวลานี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ คุณแม่ใช่ไหมฮะคุณแม่รับรางวัลด้วยครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเรียกคุณแม่ใช่ไหมครับ
ขอเชิญคุณแม่พิสมัยด้านหน้าเวทีครับ
อ่าคุณคุณดาด้วย
ใครใครเรียกใคร โอ้โห
ให้ลุงดาให้ลุงดา
เห็นไหมเรายังมีบุญวาสนาเขาจะมองเห็นเรานะฮะ
นี่นี่ถ้าเรา
วันนี้เก้าห้านะวันนี้เก้าห้า
แหม
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่
อ่า
ติดตามมาจากทุกสถานที่นะครับนี่คือพลังรักพลังใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของรุ่งฟ้าด้วยครับอยู่ตรงไหนในเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องนุ๊กกฤษดาอยู่ไหน